ของข่อยก็ตั้งหาก
โอ้มามาท่วมกันจีเออ
เออข่อยเฮ็ดบุญหาผัวตัวดี
เอาเอาเอา ผัวตายครับแต่เรื่องตัวบ่ถือเลขละตายที่ไหนพูดพี่น้องฉลองอาชีบัด
บ่ละน้องเธอ ผัวบ่ได้ตายบ่ได้สลองอัฐิอัดดากอหย่างทั้งสิ้นดอก
ยังล่ะ เจ้าไว้เฮ็ดบุญหาหัว
เอาก็เฮ็ดบุญหาผัวตอนนี้ข่อยโสดจ้างหมอลำมาสองค้ณะประชันกัน
โอ แบบไหน
เอาหมอลำซิ่งเอาใจวัยรุ่นผู้มักเต้นหมอลำหมูเอาใจอีพออีเมียผู้มักฟังลำเลียง
เออ โอ้สองอย่างเลยสองอย่างเลย
บัดนี้บักไหนรอๆมาเต้นนะฮั่นถือใจข่อยก็สิจับเอาบักนั่นน่ะมาเฮ็ดผัว
เฮ็ดบุญหาเอาผัว
เฮ็ดบุญหาเอาผัว
วัดสว่าในให้โชคให้หมาน
เออแจกการ์ดไปสองแสนกว่าซอง
บัดนั่นจีบพี่น้องหลาย
เซินตั้งแต่ระดับผู้ว่านายอำเภอ
เออท่านสสเสียท่านสสเขาก็ต้องเชิญเด้
เออสสก็มาได้ยินว่าท่านรัฐมนตรีบุรกมา
บาด
เอางานเจ้ลุยเนาะเฮอแต่ว่างานข่อยบ่มีเหล้ามียาเด้อ
เออ เอาขึ้นจะไปมี
เอาข่อยบ่มากันกินปั๊บบ่ท่านได้โดนกระสิไล่ขากัน
ขอให้เจ้าภาพจงเจริ
แม่นฉะนั้นบ่ต้อง
ญ
ตัดปัญหาบ่ให้มีขี้เหล้า
คิดทองให้ได้เงิน
บู
คิดเงินให้ได้
หาทางทองคนเอ้ยเบ้ากับพ่อใหญ่ดิดบางหนึ่งบ่ท่านได้ขาดคำว่างานนี่บ่มีขี้เหล้าเมายาคันเมาแล้วไปทั้งอื่นสะเกินต่อ
เอา
ตาย
ไปทางไหน
ไปต้นนายอำเภอเพิ่นสิมาเปิดงานท่าน
เออจังหวัด
วาย
พ่อเมืองก็สิมาเปิดงานอายเพิ่น
เปิดงาน
เห็นว่าม่อม่อยังสี่ท่านสอสอเสียงเพิ่นจะอยู่ลงในยุงเลย
เอ
เบิดล่ะ
อหูจักเหมือนแต่น้องเฮอไอ้ประท่านโทษเถอะแม่นผู้ใดล่ะสิโอนให้เนี่ย
เอาจักละบัดที่แรกบ่มีบัดถามหา
เออ
ประเทศมาแล้วนี่มีผู้เหลียวเห็นบ่บุ๊
เดี๋ยวมันเป็นของเจ้าของบ่ล่ะเนี่ย
เออของข่อยกูยางเบิดมือมือไปเฮ็ด
โอ้ยเขาโอนเขาบ่แม่นเขาบัญชีเมียดังตบผุนบ่เนาะไอ้ไปเมียสักวันบัดนี้
กิน เมียจังไดเพิ่นใส่มาวะเด้
เอาผู้ใดใส่อีหยัง
เพิ่นจานใช่ครับจานเติงเพิ่นฝากนี่ไม่
จะโอ้
ซ่องเจ้าซ่องเจ้า
ห้อมบุญเท่าห้าว่าแต่สองแสนกว่าซ่องไอ้เจ้าคนกว่านี่ต่อ
เออ สามคนมันฝากว่าห้องกันแล้วนะ
สามคนขี่ไล่กับผู้ละพันสามพันบุญเด้อ
เฮ้ยบ่ว่าล่ะครับมีระดับอาจารย์เนาะ
เออเมื่อวานแหละใส่สูทสีกับจีสิมาใส่หน่อยบ่ได้ดอก
เออ เพื่อขันบ่ เอามากกันสิขาดพี่ขาดน้องแล้วว่า
ว้าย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  ว้ายว้ายว้าย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสักก้อนตัว
อย่า
ข้อไหนล่ะนี่
ทอเห็นล่ะ
เอาคือว่าสามคนพุ่น
เอาก็บ่เห็นเขาขายของอยู่ตลาดเช้าสิ
ขายแบบใด
สามถุงยี่สิบเนี่ย
กะสีน้อยโพดเอากำขีดีก็กำโตด
เอาว่าสันว่าซีละเกละ
ว่าอีหยังอีก
อันจานใช่ละว่าสินจากตอนเนี้ยผมขัว
แม่นหยังล่ะนี่
ถุงมาใส่ซีน
โอ้ยไงปะนี่มันบ่เป็นตอนเดียวแล้วงัวสามตัวมันสิเต็มบ่ละถุงเจ้าหันน่ะ
เอาแล้วจะที่พิจารณาเนาะว่าหันน่ะ
เอ อเดี๋ยวข่อยสิพิจารณาตอนนี้ข่อยถามหมอหลอกหมอลำอยู่สันดอก
จะเฝ้าเว่าเลี้ยงหมอลำ
อย่าลืมนะ
เอาเป็นหยังอีกบัดนี่
เอาจังซี่
เอาจังใด
นักร้องลูกหลานพี่น้อง
ตี
มาฝากเพลง
โอ้ยมันเป็นแต่ตั้งเลย
อีหลาอีหลา อีหลาอีหลามาเร็วๆฝากแป๊บเดียวเด้
เออ
เดี๋ยวเราเรียกมาบอกว่าเพลงอีหยังเราหรอก
เสียงมวนบ่ล่ะ
วายบอกว่าตะมวนเหรอครับ
งามบ่ก็
งามร้องขึ้นหนีพออีแม่พี่น้อง
เฮ้ย ของแท้ของปลอมนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว อย่าบ่ายแห้งเลยอันนี้ของข่อยเนี่ยเจ้าที่ได้สองไม่ข่อยอีหลีเนี่ย
เอาเอาคันที่ซ้อมไม่ดีเตะพัดลมให้เบิ่งจังหน่อยเนี่ย
โอ้
เตะเนี่ย โอ้ยเตะคอยโพด
โอ้ย เอากระตีแห้งมันกระตีห้างก็จะได้ซ่อมตัว
วี่เขาเก้า
ยากแล้วเอาเดี๋ยวฝากฝากเพลงหยังก่อ
แม่ขาไล่ไหมหนูแหน่จ้ะ
บุ้ยเบาไทยแม่ขาเลยไม้รู้แล้ว
ข่อยเคยฟังอยู่ดังคือหยังนี่ช่วง
อหย่าง
ได้ได้จักวิวแล้วก็
ล้านก็วิวแล้วจ้ะ
จากมือ
ประมาณหนึ่งเดือนกว่าค่ะ
ว้าล้านก็วิวแซมเปิลเนี่ย มึงไปอยู่ยังไก่แท้
แม่ค้าไล่มาให้หนู
มาอยู่ใกล้ๆเพียงคนคือกันน่ะ
โอ้ยกูยานมันเสียมใส่กัน
ก็เริ่มสังเกต